สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้อง FC ทุกท่านนะครับสำหรับผู้ นะครับติดตามนะครับในช่องหรือว่าในเพจลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานแล้วก็ช่อง YouTube ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมกลับมาคอกงัวอาจารย์ไก่อีกรอบนึงนะครับพาพี่พาน้องนะครับผมเบิ่งงัวงามๆอยู่คอกอาจารย์ไก่นะครับแล้วก็มานะครับผมหูจักสมุนไพรนะครับผม บำรุงน้ำนมนะครับของอาจารย์ไก่สำหรับ FC ที่ติดตามที่มีปัญหาในเรื่องของน้ำนมงัวงัวคลอดลูกแล้วนะครับน้ำนมบ่ค่อยดี หลังบ่แตกบ่ปัวนะครับผมบ่อ้วนบ่ใหญ่คืองัวเพิ่นนะครับอาจจะเป็นปัญหาน้ำนมแม่บ่ค่อยดีครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวมาทำความรู้จักคอกงัวอาจารย์ไก่นะครับมาเบิ่งงัวงามๆมาหางัวไปเลี้ยงมาเอาสมุนไพรดีๆไปให้งัวให้ควายเฮาได้กินนะครับแล้วก็ให้งัวน้อยเฮาอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับได้ใหญ่ได้ปัวคือของเพิ่นนะครับผมเดี๋ยวไปพูดคุยกับเพิ่นจังไรนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นะครับแนะนำตัวอีกรอบนึงนะครับผม
ครับผมกับอาจารย์ไก่นะครับผมอยู่อำเภอวาปีปทุมอยู่บ้านโนนตำบลคำป้อมวาปีปทุมมหาสารคาม
เดี๋ยวพาพี่พาน้องเฮานะครับมาเบิงนะครับแนวทางนะครับการใส่สมุนไพรแล้วก็เปิดราคางัวพร้อมนะครับพี่น้องสำหรับผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ไก่บอกสุฟังจังไรครับตอนนี้เทนะครับผม
ต้มเรียบร้อยแล้วเย็นแล้ว
สมุนไพรนะครับน้ำนมงัว
จะเทให้งัวกินครับผม
เพิ่นจะเทให้เบิ่งนะครับ
มือกองจักน้อยครับ
อันนี้คือต้มแล้วเด้เนาะครับเนาะ
แม่นครับต้ม
อันนี้ต้มแล้วน้ำสีแดงๆจังซี่แหละครับพี่น้อง
แม่นคือน้ำกระเจี๊ยบเฮาเนี่ยแหละครับ
หลายท่านคอมเมนต์มาว่าอยากเห็นนะครับว่าหลักการเอาไปใส่จังใดนะครับผมนี่แหละครับสมุนไพรอยู่ในหม้อนะครับ อันนี้คือถุงหนึ่งนะครับเนาะ
ครับผม
ถุงหนึ่ง
ห่อหนึ่งครับ
นะห่อหนึ่งนะครับสำหรับผู้ยังซื้อไปแล้วหรือว่าอยากจะลองใส่เบิ้งนะครับเดี๋ยวยินจะคนเว้ามาหลายอันนี้ก็ผสมกับอาหารนะครับ
ครับเอา หัวอาหารห้วย
นี่ห้ำกับหัวอาหารห้วยนาครับพี่น้อง
ดูดกินกับหมูนี่แหละครับ
เอาเบิ้งครับเทลงเรียบร้อยมากินครับพี่น้อง
ครับ
หลายท่านว่ากินแล้วนะครับผมผลเป็นยังไงนะครับให้เบิ้งลูกเพิ่นด้วยครับพี่น้องนี่นะครับ
ครับ
เอาลูกเพิ่น
มื้อนี้บ่ได้เอาออกโชว์เพราะว่าติดจองครับ
<laughs> อันนี้ติดจองไปแล้วเนาะ
3 เดือนครับแม่นครับติดจองลูก KF68 แม่สูง160บวกครับ
ลูก KF68 นะครับผมน้ำนมงัวนะครับผมต้องดีด้วยพี่น้องนะครับลูกกินจังสีใหญ่สิปัวนะครับจังสี
เดี๋ยวนี้ความสูง118อายุ3 เดือนกว่าครับ118นี่กำลังกินกับฟังเสียงมันครับผม
เอาเนี่ยครับกินดีครับพี่น้องหลายท่านว่ามันสิกินบ่นะครับผมก็คือต้มแล้วเทลงแล้วก็เอาอาหารอ้อยซะก่อนเนาะ
ครับ
เอาอาหารผสม
ห้วยนาอาหารผิวนาครับผม
นี่นะครับ ผลก็คือ
แม่นครับดูกิน
แม่นี่ที่ให้น้ำนมดี
นมดีนมแห้ง
สำหรับงัวที่น้ำนมบ่แห้งเนาะ
ครับงัวนมดีอยู่แล้วก็แห้งดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผม
บางคนว่างัวอาจจะมีน้ำนมอยู่ ครับผมเอาอันนี้ก็
นอกจากนี้ก็ขับน้ำเข้าป่าของตกค้างในหมดลูกสรรพคุณตามนี้เลยครับ
เอานะครับผม
อาจารย์ครับผมเขาต้มให้กินหลังคลอดต้มไปเรื่อยๆครับผม
นี่แหละครับสมุนไพรอาจารย์ ไก่นะครับผม
ครับ
นี่ครับพี่น้อง
พี่น้องที่ปล่อยงัวหรือว่าเพิ่งจับงัวผิดใบม่อนใบคอยผิดผักบุ้งผิดมันแก้วผิดมันสำปะหลัง
ครับผม ครับ
นะครับต้มให้กินแม่นบ่ผิดก็กินได้มาเบิดครับผม
เอานะครับ
แม่งัวขึ้นไว้น้ำนมดีน้ำนมแห้งหน้าตาเป็นจังซี่คือเก่าล่ะครับพี่น้องนี่หน้าตาสมุนไพรเฮาเป็นจังซี่ล่ะครับผม
นี่นะครับ ห่อละจักบาทครับนี่
ใส่ห่อละ200 บาทส่ง ทั่วไทยนะครับส่งมีเก็บปลายทางทั่วไทยภาคอีสานมือเดียวถึงครับผม
ครับผมมีเก็บปลายทางพร้อมนะครับเนาะ
ภาคอีสานมีเก็บปลายทางครับ
ส่งเก็บปลายทางก็ได้นะครับติดต่อเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ครับผม 081
081
600
600
5507
5507เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันป่ะครับ
ครับเบอร์เดียวกันครับผม
เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับหรือว่าทักมาในเพจนะครับผมเพจนี้ก็ครับ
คาวบอยภูทรครับเป็น Facebook ครับผม
ข้าวบอยผู้ท่อนภาษาไทยด้วยครับพี่น้องนะครับ
ครับผม
ข้าวบอยผู้ท่อนนะครับผมเอาข้าวนี่เฮาไปเบิ่งงัวกันครับพี่น้องนะครับ แม่ลูกงามๆครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งงัวแม่ลูกงามๆนะครับ
ตัวเบิ้งตัวนี้ก่อนจะเข้าเบิ้งตัวนี้เบิ้งความสมบูรณ์
เอา เบิ่งตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ
ครับเบิ้งโชว์ซื่อๆครับผม
เอานะครับตัวนี้
<laughs> เบิ้งสภาพผิวพรรณเพิ่น
เป็น KF68นะครับเนาะ
แม่นครับ KF6
เกิดจากแม่ฮินดูบราซิลใหญ่ๆครับพี่น้อง
แม่นครับผม
นะครับตอนแรกกับน้ำนมแม่ไม่ค่อยดีมาเลยเนาะ
แม่นครับแม่ก็จอยลูกก็จอย
พ่อได้ น้ำยาเข้าไปนะครับรอบที่แล้วถ้าท่านเคยเบิ่งในคลิปนะครับผมมายังบ่ปานนี้นะครับลูกถือว่า
แม่นครับ แม่นครับ
แตกพวกติดจองไปแล้วนะครับเนาะคู่แม่ลูกคู่นี้นะครับ
ติดจองครับติดจองครับติดจองครับเพิ่น
ติดจองไปแล้วเบิ่งลูกเพิ่น
จองเรียบร้อยครับผม
กาเลต KF68 ครับพี่น้องงามๆเลย
KF68 สูงครับตัวนี้แข้งขาดีครับสู
ใหญ่นะครับ
งยาวครับใหญ่เมตร18ครับ118เซนวัวแค่3เดือนครับผม
งัว3 เดือน
งัว3เดือนครับ <laughs> อาทิตย์ก่อนหลานเอางัว5 เดือนมาไว้ข้างๆกันตัวนี้สูงกว่าน้อยหนึ่ง <laughs> แม่ลูก
<laughs> เอานะครับผม วันนี้อาจารย์มาสิเบิ้งเปิดราคานะครับใส่ลูกคุณไปทางไหนล่ะครับ
ครับ ลูกย่างอ้อมหวยอยู่
<laughs>
เอาลูกมาเบิ้งจะเข้าเนี่ยแหละเอาตัวนี้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวเบิ้ง
ที่เด็ดที่เด็ดตัวนี้ที่เด็ด นางฟ้าครับนางฟ้าประจำคอกครับผม
ก่อนไปเบิ้งแม่ลูกนะครับผมเอาแม่สาวมาให้เบิ้งก่อนนะครับเมื่อกี้ว่าจะเบิ้งแม่ลูกลูกสาวเรียนไปทางไหนบัวพ่อเดี๋ยวให้น้องเพิ่น
ลูกสาวยางไปคู่หวยครับตัวนี้
<laughs> เอามาก่อนนะครับอันนี้
ลูก CY096 นะครับ
ลูกสาว CY096 ด้วยครับพี่น้อง
โอ้ใบอยากขังเนี่ยจักน้อยครับ <laughs> ใบขาด
นะครับ CY096
หลอดครับผม
นะครับเกิดเดือนไหนครับ
วันที่15กรกฎาคมนะครับ
15 กรกฎาคมนะครับ CY096 จักเดือนแล้วครับนี่
15 กรกฎาคม งัว10เดือนครับผมงัว 10 เดือน
10 เดือน
นะครับสูง130บวกอยู่ครับตัวนี้คันพี่น้องมักอีหลี
130บวก ครับ
กะจังคอยโทรมามึงว่าตัวนี้ครับเบิ่งการเข่าหางการเลี้ยงโตของกระดูกนะครับเป็นงัวที่ท้ายบักนาวตัดครับผม
ครับผม เดี๋ยวให้เบิ้งล่ำ
ครับ ให้เบิ่งทุกจุดเลยครับเบิ่งให้คุ้มเลยครับมื้อนี้บ่ฟ้าวครับเบิ่งให้คุ้มเลยครับผม
เส้นหลังตรงครับพี่น้อง เบิ้งถ่ายจังน้อยนะครับ
ครับนมซีหัวชีดกระชับชีดดีชีดงามโค่นหางไงครับท้ายบักนาวตัด นะครับเนื้อโตดีการโตดีหนอกอยู่ตำแหน่งเหมาะสมนะครับ
ครับ
เป็นแม่บอกที่ดีเป็นแม่พันธุ์ที่ดีนะครับสำหรับพี่น้อง
อันนี้แม่เพิ่นใหญ่ไปไหนครับ
ที่มักอีหลี แม่เพิ่นสูงเกือบ160พึ่งไปส่งภาคตะวันออกเมื่อคืนถึงตี 3ครับผมมั่น
ก็คือแยกแม่ออกไปแล้ว
แม่นครับมั่น8 เดือนงัวตัวนี้สิ่งที่เขาได้นอกจากความงามแล้วก็คือพันธุกร
ก็เลย เหลือแต่ลูกนะครับ ครับผม
รมที่ว่าลูกที่ครับ
ครับ
แม่2เดือนผสมติดท้อง
ครับ
ครับแม่ท้อง8เดือนนี่ครับหา20ไปลูก10เดือนแปลว่า2เดือนผสมติดท้องครับผม
ครับ
ผู้ใดได้ตัวนี้ไปก็ถือว่าได้งัวที่พันธุกรรมดีนอกจากความงามก็คือให้ลูกดีให้ลูกที่ครับ
ครับ
นะครับผม
ครับ
ขวัญก็ดีครับขวัญจับงามครับผม นี่ขวัญจับสวยครับ ขวัญมีหมองเดียวอยู่หมองนี้ครับขวัญกลางหลังนะครับขวัญสวยครับผมขวัญงามขวัญดีเชื่องครับนิสัยดีครับ
ครับ
<laughs> นางงามประจำคอกเป็นนางฟ้าครับ <laughs> ยาวครับตัวนี้ยาวครับ
เอาคันมีผู้มักน้ำเลยครับอันนี้
แม่สูงกับ 160โทรมาเลยครับ081
081
600
600
5507
5507ด้วยครับพี่น้อง
ครับโทรมาบอกมาจากันผมอยากให้มาเบิ่งอยู่หน้าคอกคนละครับขันมักอีหลี
นะครับ เอา นะครับผมมาเบิ่งอยู่หน้าคอก
ครับผม
ก็ได้นะครับผมมาเห็นมาจับมาบายตัวจริงก่อนก็ได้นะครับสำหรับผู้มักขั้วสาวด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับในส่วนผู้มักแม่ลูกนะครับวันนี้มีจะโค้มกับแม่ลูกทั้งเบิดเปิดราคา
ครับ แม่ลูกมีคมเดียวครับผม
มีคู่เดียวเนาะ
มาเบิ่งต่อเลยครับเอาหลามาเกาแม่ลูกมันนี่
เดี๋ยว มาเบิ่งคู่แม่ลูกนะครับลูกสาวพอได้ครับอยู่นะแม่นี่
ลูกสาวริโก้ครับนี่ครับใบหลอดริโก้ครับผม
ลิโก้ที่ R157 นะครับของ
ครับ ครับผม
หมอปักฟาร์ม
ครับ
จักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
ลูกสาว6เดือนครับผมนี่เกิด26พฤศจิกายน
เอานะครับผม
64นะครับ ตัวนี้ที่เด็ดอีกนะครับลูกสาวเพิ่นเนื้อหนังลาไปไล่งัวให้เห็นถ่ายทางผีเบิ่ง
ลูกตัวที่ไหนครับอยู่นะแม่
นะครับ ลูกตัวนี้เพิ่นบอกว่าตัวที่แรกตัวที่2อยู่ในท้องอีกด้วยครับนี่
ลูกแรกเนาะเอา
ครับท้อง DB นี่ครับลูกสาวแผ่นทางนี้เบิ่งครับถ่ายงามครับผม
นี่ครับลูกสาวเพิ่น โอ้งามครับพี่น้องนะครับตัวนี้
ถ่ายงาม ถ่ายสวยหนังย่นดีเฮ็ดเขาไปแล้วได้3มือครับ
เห็ดเขาได้3 มือป่ะครับผม
แมนครับเพิ่งเฮ็ดเขาได้3มือ
แม่ร้อยเท่าไรครับส่วนสูง
150ครับเมื่อนั้นวัดยืน
แม่สูง 150 นะครับผม
วัดจากยืนพื้นปูนนะครับเด้องัววัดพื้นดินกับพื้นปูนสิบ่คือกันมึง
เบิ่งถ่ายน้อยนะครับพี่น้อง เบิ่ง
นมซีหัวครับการเข่าหางเนื้อโตกระดูกการเลี้ยงโตของกระดูกดีครับงัวตัวนี้แข้งขาดี
ถ่าย แม่ทับพอได้ไหมครับ
แม่ผสมตัวนี้ครับ DB อันดามัน
ดีบีน้ำมันนะครับผมของ
ครับแม่เย่าเลือกดีครับ
DB ของที่ J นะครับผมเบอร์1/239นะครับอันนี้ของ
ครับผม อ๋อเป็น DB เนาะ
ครับผม DB 1/239 TJ9 ฟาร์มครับพี่น้อง
อ๋อครับผม
นะครับจากฟาร์มดีทีเรียนบามันคือกัน
ครับผม
ผสมวันที่25อะไรครับมกราบ่ครับผม 65 อันนี้ก็ซื้อ 2ได้3นะครับเนาะ
ครับ25มกราครับ มีคลิปตรวจท้องอยู่หน้า
อันนี้
Facebook คาวบอยภูทร
เอามีคลิปตรวจท้อง
นะครับหรือแอดไลน์มาขอเบิ่งคลิปตรวจท้องก็ได้นะครับ
เอาสำหรับผู้
ครับถ่ายมุมนี้เบิ่งครับกำลังยกเข่าข้อดีครับอาจารย์งัวตัวนี้เข่าข้อดีหนอกอยู่ตำแหน่งสวยงามแข้งขาดีกระทู้ขาดีหนาชีด
โอ้ งามงามครับพี่น้อง ครับ
กระชับนะครับหนากระบาลขึ้นงามครับหนากระบาลงาม เอ็ดเขาเรียบร้อยแล้วกกหางดีนะครับงัวตัวนี้มีลักษณะดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแม่งัวที่ให้ลูกที
ครับผม ให้ลูกที่
ออกลูกได้2เดือนผสม
ครับผม
ติดท้องเลยครับผมผสมติดท้องนะครับเพราะฉะนั้นผู้ใดได้งัวชุดนี้ไปได้งัวโคบนี้ไปถือว่าได้งัวแนวดีผู้เฒ่าบ้านเฮาเอิ้นว่าแนวดีเนาะ
ครับผม
แนวลูกที
หลายปานใดครับ บัดที่นี่ฟังราคาเปิดนะครับ
เปิดไว้ 12 กว่าๆ ครับ
กว่าเท่าไหร่ครับผม
127,500 ครับ
127,500 ซื้อ 2 ได้ 3 นะครับ
ได้ 3 ครับ ชัวร์ๆ ท้องอัลตราซาวด์ ประกันทุกอย่างครับ ประกันมดลูกออก
ลิโก้ TR 157 นะครับ
ครับ
แม่เป็น DB 1/239 ครับพี่น้องนะครับ
ครับ
ในท้อง ซื้อ 2 ได้ 3 แม่ประกันท้อง มีคลิปตรวจให้เรียบร้อยเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับ งัว ผู้สนใจ
ขออนุญาตอาจารย์ครับ งัวอยู่นี่คันบ่ตรวจท้อง
ครับ
สิบ่บอกว่าท้อง
อ้าว
ต้องตรวจอัลตราซาวด์อย่างเดียว <laughs> นะครับ อยู่
แม่ก็บ่มีตำหนิหม่องไหนเนาะครับเนาะ
บ่ครับผม
บ่มีตำหนิเด้อครับพี่น้อง หัวนม
แข้งขาดี กีบเล็บดี นมซีหัว มดลูกบ่ออกบ่ไหล
นะครับ ผม นะครับ ชีดล่างแม่ก็งามครับ
ชีดล่างดีครับ เชื่องครับ นี่ขนาดลูกกินนมด้วยครับ นี่ขนาดผสมตอนลูก
นะครับ
2 เดือนนะครับ
แม่บอกแม่พันธุ์สำคัญครับพี่น้อง
แม่น
นะครับ คันแม่ชีดดีเบิ่งการให้ลูกนะครับ ลูกก็ถือว่าชีดมาแบบเดียวกันกับแม่เลยนะครับผม
เงาหางก็งาม นะครับ เงาหางก็ดีครับ
สะดืองาม อันนี้ลำเส้นหลังตรงดีพี่น้อง
แม่นครับ
เอา
งามครับ
สำหรับผู้มักคู่นี่ 127,500 นะครับเนาะ
ครับ คันมักแยกจังค่อยโทรมาหาใหม่
นะครับผม
คันผู้ใดอยากแยก เอ้า เบิ่งตัวนี้อย่าเข้าใน กำลังเข้มครับ ลูก CY ตัวนี้เป็นตาสะออน เป็นตาเหลือใจแฮงครับพี่น้อง
งามครับพี่น้องนะครับ ถ่ายมะนาวตัดงามๆ เลย
นะครับ ของแท้ครับตัวนี้ครับ ถือว่าเป็นเกรดพรีเมียมตัวแรกในรอบปีครับผม
สนใจนะครับ อันนี้เป็นลูกผสมเด้อพี่น้อง เอาไปตี F ก็ได้
ครับ เอาไปจด F ใบหลอด ลำยาวดี ยังเฮามีเบิดครับ ใบหลอดเฮามีครบ
ขามมาหาเบิ่งงัวท้องครับบัดที่นี้
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวเบิ่งงัวท้องแม่หัวโล้นท้องนะครับ ตัวนี้
ตัวนี้ตัวแรกครับ
โล้นธรรมชาติ
ใช่ละ ไม่เก่าละ
นะครับ สาวท้องแรกก็พอได้อยู่ครับ
353 ครับ
นะครับ
ผสมเมื่อ 10 ตุลาครับ ตอนนี้ก็จะย่างเข้าเดือนที่ 8
353
สูง นะครับ 145
สูง 145 นะครับผม
ครับ
ท้องจักเดือนก็ครับ
อีกประมาณวันที่ 10 จะครบ 8 เดือน
วันที่ 10 นี่จะครบ 8 เดือนนะครับ มาเอางัวท้องไปเลี้ยงครับพี่น้องสาวท้องแรก
นิสัยดีครับเชื่องครับ นมสี่หัว เงาหางงามครับ เขาหางดี
งามครับพี่น้องแม่นี่ สำหรับผู้หาสาวท้องแรกนะครับ ติดท้องพันธุกรรมหัวโล้นธรรมชาติได้อพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดเขาได้อครับพี่น้อง แม่นี่
บ่ได้เฮ็ดครับ
นะครับ ท้องเรียบร้อยนะครับผมกับ SK 535 นะครับเนาะ
ครับ เอา 353 ครับผม
เอา SK 353
ครับ
นะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
081
081
600
600
5507
5507 เปิดไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 87 ครับผม
80,000 กับอีก 7,000 ครับ
เอาไปเลี้ยงอีกเดือนครึ่งได้กินน่องครับ
เอาได้เลี้ยงอีกเดือนกว่าๆ ก็คลอดแล้วนะครับเนาะ
ส่งฟรี 100 โลคือกันครับ
ส่งฟรี 100 กิโลนะครับอันนี้เป็นแม่สาวครับพี่น้องนะครับ
ครับผม
แม่สาวเป็นลูกกระทบ
แม่
คิดดูบราซิล
ลูกกระทบตัวนี้บ่ฮู้จักพ่อครับ บอกตรงๆ เลยว่า
อันนี้บ่ฮู้สายพ่อนะครับเนาะ
ครับผม แต่ว่าจุดเด่นของงัวตัวนี้คือหน้างามครับผม หน้าสวยครับ มาจากแม่บราซิล แล้วก็เป็นงัวเฟรมใหญ่
ครับผม
นะครับ งัวแค่ปีกว่าๆ ครับ แข้งขาใหญ่ กระดูกใหญ่
ครับผม
นะครับ เนื้อโตกำลังมา เนื้อโตกำลังเฮ็ดนะครับผม แข้งขาใหญ่ กระดูกใหญ่ เนื้อโตกำลัง
ส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าใดครับ
ส่วนสูงตัวนี้ 145 ถึง 147 นะครับผม
145 ถึง 147 ด้วยครับพี่น้องนะครับผม 145 ถึง 147
ใส่ละ
ฟังราคาเปิดนะครับ หลายปานใดก็ครับ
เปิดไว้ 67,500 ครับผม
67,000 กับอีก 500 ครับพี่น้องนะครับ
ผม
เอาราคานี่ยังต่อรองได้เด้อพี่น้อง ส่งฟรี 100 โลคือเก่านะครับเนาะ
ครับส่งฟรี 100 โลครับส่งฟรี 100 โล
ส่งฟรี ส่งฟรี 100 โล นะครับเดี๋ยวเบิ้ง นะครับเทียบกันครับพี่น้องนะครับในเรื่องของ
เกาเด้อเกางัว
ส่วนสูงนะครับ
เกาหลังเกาหลัง
เบิ้ง ทางถ่ายจังหน่อยครับพี่น้อง
ของ
เอาหัวนมกับบ่มีติงครับพี่น้องหัวนมบ่มีติงหัวหางเง่านะครับ
แมนครับ สี่หัวครับผม
โครงสร้างใหญ่สไตล์ฮินดูบาซินนะครับพี่น้อง
ครับผม
อันนี้เป็นแม่แยกลูกป่ะครับ
แม่แยกลูกลูกสองแล้วครับแม่นี่ผสมวีโก้ครับผม
ผสมวีโก้2 ล้านเป็น
วีโก้ 2 ล้าน
แม่แยกลูก
นะครับ
ในท้องนี่เป็นท้องที่3นี่เนาะ
ที่ 3ครับทองที่ 3ครับ
ท้องที่ 3 150หอดว่าครับส่วนสูง
ฮอดครับ150ครับตัวนี้ครับ
สำหรับ ผู้มักแม่แยกลูกผสมได้จักมือแล้วครับ
10 พฤษภาแม่นปะ
10 พฤษภานะครับวันที่10พฤษภา นะครับแม่นี่ท้องที่3แล้วเด้อครับพี่น้อง10 พฤษภาเอาไปรุ่นผ่านรอบนะครับสำหรับผู้อยากได้เอาไปรุ่นนะครับผมผ่านรอบตรวจท้องเองก็ได้นะครับ
ครับ กำลังยืนงามเลยครับมุมนี้เฉียงๆจักหน่อยสิยืนงามครับตัวนี้เปิดเบาๆครับ
สวยงามนะครับผมเปิดร้านไปได้ครับพี่น้องบัดนี้แฟงบีแฟงน้องเข้าไปเลี้ยง
เพื่อให้พี่น้องได้ไปซื้อหัวอาหารเลี้ยงอีกเพราะเพิ่นกำลังสิอ้วนครับเปิดไว้ 49ครับผม
ครับผม 49,000นะครับเอาทองที่
ครับบ่มีตำหนิครับแข้งขาบ่ทกบ่ถอน
ติดทองกับไปทองที่3 ด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับท้องที่3ครับ
49,000นะครับเนาะ
ครับผม
ยังต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง 49,000 แม่นี่สำหรับผู้หาแม่งามๆไปเลี้ยงครับพี่น้องมักแม่ผสมหรือว่ามักแม่สาวครับสำหรับสายลูกกระทบ
แม่นครับ
นะครับบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับเอาตัวนี้แม่สาว
ตัวนี้แม่สาวน้อยลูก
จักเดือนละครับ
68อายุ ประมาณ10 เดือน
10 เดือนนะครับลูกกาเลสเข้ม68นะครับเนาะ
นะครับ 68ครับผม
นะครับเกิดจากแม่ออกกระทบพิดูบาซิน
ครับ
เอานะครับส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไรครับอาจารย์
ร้อยใต้140จักหน่อยครับผมใต้ 140ครับผมน้อยหนึ่งครับผม
ไต่ 140อยู่นะครับเนาะ นะครับฟังราคาเปิดนะครับแม่นี่
ตัวนี้57,000เอาวะ
50,000กับอีก 7,000ครับพี่น้อง
7,500ครับผม
57,500เด้อครับพี่น้อง
ครับผมเบิ่งตัวงัวหลายตัว
สำหรับ นะครับเดี๋ยวเบื้องหน้าเพิ่นจักหน่อยนะครับผม
หนาหวานครับตัวนี้หนาหวานครับ
หน้าหวาน
นมซีหัวครับนมซีหัวงัวทุกตัวอยู่นี่จะนมซีหัวแล้วก็ขวัญดีนะครับนมอยู่นี่จะขัดเรื่องดูเรื่องขวัญเรื่องหลายๆอย่างนะครับผม
นะครับคืออาจารย์ใกล้เพิ่นคัดเรื่อง ตำรามาพร้อมนะครับผม
แม่นครับผม
เอาตามตำรามาพร้อมแล้วก็เอางัวที่ถือว่า สังเกตเบื้องขอกเพิ่นนะครับผมออกกระทบล่ำเง่านะครับแล้วก็เรื่องเนื้อหนังนี่ครับมาอันดับต้นนเลยนะครับสำหรับผู้มักใหญ่ๆยาวๆนะครับขอกดีบ่ผิดหวังแน่นอนสำหรับเอาไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์แม่นี่ใหญ่เต็มสาวอีหลีก็
โอ้
เกิน
พอสมควรครับ <laughs> ตัวนี้
55บวกครับพี่น้องนะครับเบิ้ง
แม่นครับดูเบิ้งแข้งขาเพิ่นครับจุดเด่นของงัวตัวนี้เบิ้งแข้งขาด้วยครับพี่น้องแข้งขาโค้งสางใหญ่นะครับแข้งขาโค้งสางใหญ่นมซีหัวเข่าหางดี
นะครับ ครับผม
เนื้อหนังดีเนื้อตัวดีนะครับนอกอยู่ตำแหน่งเหมาะสมงัวขันนอกอยู่ไล่หนาตรงนี้เนี่ยตรงขาหนาถือว่าอยู่ตำแหน่งเหมาะสมขันไหลลงหนาหลายๆจะเป็นงัวบ่ยกนะครับถือว่านอกบ่งาม
ครับผม
ข้อมันจะลอยตัวนี้หนาหวานนะครับอาจารย์ครับผมหนาหวานหนางามครับ
นี่แนวทาง เอานะครับผม 50,000เท่าไหร่ก็ครับ
57,500ส่งฟรี100
50,000
กิโล
ครับผม
นะครับผม
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวสุดท้ายครับพี่น้อง
อันนี้ก้านยาวครับ
ตัวนี้อันนี้สำหรับผู้มัก
<laughs> ยาวครับผม
อันนี้ก็เหย้าคือกันครับพี่น้องนะครับสไตล์
ครับยาวอาดลาดครับ
นะครับล่ำเหย้าเลยนะครับแม่นี่เป็นงัวอายุจักเดือนแล้วครับตัวนี้
ยาวครับตัวนี้ 19 เดือนครับ
19 เดือนนะครับ
นะครับแดงหนางามหนาหวานคือกันครับผม
หัวโลนเนี่ยครับพี่น้อง สายแดงลูกสาวพ่อใดครับหูสายเพิ่นบ่
เพิ่นบอกว่า520แต่ว่าใบหลอดบ่ได้มานำครับผมผู้เฒ่า
ลูก 520
ครับผม
บ่ทันได้ทับด้วยนะครับเนาะ
บ่ครับทาขึ้นอยู่ครับ
อันนี้เป็นแม่สาวด้วยครับพี่น้องนะครับเอาไปทับเองก็ได้ครับพี่น้องสำหรับผู้หา
ครับ ครับ
นะครับ แม่ใหญ่ๆ ยาวๆ ลำดีๆ จังซี่นะครับผม
ครับ
สำหรับผู้มักใหญ่ยาวนะครับ บ่มักแบบสั้นป้อม แม่นี่ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม แล้วเป็นสาวที่ใกล้พร้อมผสมแล้วนะครับ เปิดหลายปานใดก็ครับ
แบ่งพี่แบ่งน้องไปเอาแนวนำกันครับ ตัวนี้ 69,000 ส่งฟรี 100 โลคือทุกตัว
69,000 นะครับเนาะ
ครับ เราขออนุญาตเสริม
ส่งฟรี
100 โล อีกจักหน่อยครับผม
ครับ
ท่านลูกข้าวเหนียวครับ งัวทุกตัวอยู่คอกผมนี่ จะถ่ายพยาธิให้เรียบร้อย
ครับผม
ฉีดยาบำรุงให้เรียบร้อยเช็คตำหนิให้เรียบร้อย
ครับผม ครับ
และที่สำคัญนะครับ จะเฮ็ดวัคซีนลัมปีให้เบิดทุกตัวเรียบร้อยครับผม
อ๋อ ได้นำอาจารย์ไก่ไปสบายใจเลยนะครับผม
แม่นครับ <laughs>
นะครับ การดูแลรักษาพื้นฐานเพิ่นจัดการให้
จัดการให้
โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ ลัมปี
มาหลายครับ เดี๋ยวนี้
มาหลายนะครับผม นะครับ ตอนนี้นะครับ อ้อมข้างอ้อมแอวนะครับ แม่น บ่ว่าสิเป็นคอกใดฟาร์มใด ถ้าลองไปเลาะเบิ่งนะครับพี่น้อง ลัมปีสกินเริ่มทยอยกลับมาอีกเด้อครับพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งบ่มีจักตัวเลยครับอยู่นี่ เฮ็ดวัคซีนเบิดแล้วครับ
นะครับ ลงวัคซีนให้เรียบร้อย
แม่นครับ
เอาไปเลี้ยงก็อุ่นใจ เพราะว่าหลายคนนะครับ
ขออนุญาตย้อนราคาอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนั้นคือ 669 เนาะ
ครับผม
ครับ ตัวนี้สวยๆ อนาคตไปไกล หน้าหวานๆ
ครับ
575 57,500
ครับผม ครับผม
นะครับ ตัวนี้จะน้อยที่สุด ตัวนี้แม่กระทบผสมวีโก้
ครับผม
2 ล้านนะครับ
ครับผม
แบ่งพี่น้องไปนะครับ เนื้อหนังกำลังมา ผิวกำลังดี 49,000
49,000
ครับ บัดนี้ส่วนตัวนี้ครับ ย้อนคืนกำลังยืนงามๆ
ครับ
พอดีเจ้าของเก่าเพิ่นสนเข้า
ครับผม
แทงดังใน บัดนี้เฮาเลยมาเอามาแก้ไขตัดเข้าออกใส่เมา เห็นบ่ครับ เพิ่นยืนแต่เพิ่นจะงามครับ แข้งขาดี กระทู้ขาดี เข่าข้อดีครับ
ครับผม
หนอกสวย หน้าหวานคือกันครับ <laughs> หน้าหวานคือกัน อนาคตไปไกลครับตัวนี้ครับผม
ครับผม
อนาคตไปไกลนะครับ
60,000 เท่าไหร่ก็ครับ
ตัวนี้ 67,500 นะครับ
67,500 อันนี้ก็
67,500
แม่ท้อง
แม่ท้อง 87 นะครับ 87 ใกล้จะออกแล้วเด้อครับพี่น้อง <laughs> สำหรับคนที่ โอ้ย ง่ายงัวตัวนี้ก็สองจิตสองใจอยู่
ครับ
ขายก็ได้บ่ขายก็ได้ แต่สำหรับคนที่มักอีหลีสู้ราคาก็เอาไปกินน่องนำกัน
ครับ
นะครับ แบ่งปันกัน
เอานะครับผม อันนี้ก็ถือว่าแทบจะเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครบทุกโตนะครับ บ่มักแม่ลูกก็นะครับ งามๆ ครับพี่น้องนะครับ ผู้มักแม่ลูกหรือมักแม่สาวอนาคตนะครับ
<laughs>
ถือว่าเป็นเกรดพรีเมียมของคอกอาจารย์ไก่เลยนะครับผม
เกรดพรีเมียมสำหรับคอกนี้ครับ คอกอื่นอาจจะงามกว่านี้ แต่สำหรับคอกนี้คือตัวนี้คือที่สุดแล้วครับ ที่งามที่สุดในรอบปีครับผม
เอานะครับ
หรือรอบหลายๆ ปีสำหรับคอกผมครับผม
นะครับ คอกอาจารย์ไก่นะครับผม อันนี้ลูกผสม
ใบหลอดครบครับ
สำหรับผู้สนใจนะครับผมก็ติดต่อมาได้ ทั้งอยากได้สมุนไพรนำเพิ่นนะครับผม น้ำนมงัว แล้วก็อยากได้งัวนำเพิ่นไปเลี้ยง ติดต่อมาเบอร์ 081 เนาะ
ครับผม
600 5507 นะครับ
ไอดีไลน์ก็มีครับผม
ไอดีไลน์เบอร์ใดก็ครับ
ไอดีไลน์คาวบอยภูทร สะกด COW แล้วก็ BOYPOOTORN.
ครับผม
ส่วนเฟซบุ๊กก็คาวบอยภูทร
นะครับผม นะครับ ทักทายมาได้เด้อครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้คอกอาจารย์ไก่
ครับ
นะครับ ก็ถือว่าเต็มอิ่มนะครับผม
ฝากพี่น้องอีกจักหน่อยหนึ่ง
ครับผม
สำหรับพี่น้องที่กำลังจะเริ่มเลี้ยงงัว
ครับผม
นะครับ กำลังจะเริ่มเลี้ยงงัว เรื่องการบริหารจัดการหญ้า ผมขอแนะนำจากประสบการณ์
ครับผม
20 ปี
ครับ
นะครับ ผมลองผิดลองถูกมาหลายอย่างเรื่องหญ้านะครับ ผมมาพ้อลงโตที่สุดคือหญ้าแพงโกลาเด้อ
ครับผม
นะครับ ผมสังเกตเบิ่งแล้ว หญ้าแพงโกลาเป็นหญ้าที่ ท่วมบ่ตายแล้งบ่ตายนะครับบริหารจัดการง่ายบ่ต้องไปเข้าเครื่องบดพี่น้องอยากปลูกหญ้าให้งัวผมแนะนำว่าหลายคนได้โทรมาถามผมว่าควรปลูกหญ้าหยังถามมาทาง
ครับ
Facebook
ครับผม
แพงโกลาดีที่สุดครับผม2-3 อาทิตย์ได้เกี่ยวเกี่ยวแล้วกินแล้วบ่ค่อยยุบครับโปรตีนหลายปลูกง่ายขยายพันธุ์ง่ายขายออนไลน์ก็ได้นะครับหม่องใดมีขายพี่น้องถามซื้อเลยนะครับอาจารย์ลูกข้าวเหนียวทางพยัคฆ์เพิ่นก็มี
ครับผม
<laughs> อาจารย์ทางร้อยเอ็ดก็มีคือกันติดต่อ
ครับผม
ช่องลูกข้าวเหนียวได้ครับเพราะว่าผมปลูกมาหลายของผมก็ปลูกอยู่ทางล่าง แล้วนอกจากนี้การเล่นงัวนะครับการเบิ่งงัวกะพี่น้องก่อนสิซื้อสิขายนี่ก็บ่อยากให้พี่น้องเสียเวลา
ครับ
เบิ่งตำหนิให้ดี
ครับ
ครับพี่น้องไป search Google นะครับซื้อวัวอย่างไรไม่ให้ถูกหลอกนะครับผมแคปส่งให้ลูกข้าวเหนียวเป็นงานเขียนผมตั้งแต่สมัยปี 48 การเบิ่งตำหนิงัว
ครับผม
เข้า Google แล้วก็พิมพ์ข้อความซื้อวัวอย่างไรไม่ให้โดนหลอกนะครับ
ครับผม
มันจะบอกลักษณะตำหนิงัวนะครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งได้เดี๋ยวลูกข้าวเหนียวมันขึ้นหน้าจอนะครับหน้าคลิปให้นะครับ
ครับผมอันนี้ก็คือ
ช่องทางการเข้าเบิ่งฝาก
เป็นความรู้ฝากพี่ฝากน้องท้ายคลิปเนาะ
อยากให้พี่น้องมีความสุขกับการเลี้ยงงัวนะครับอยากให้ได้งัวดีๆอยากให้ได้งัวงามๆก็ฝากพี่น้องครับผม
นะครับผม เอานะครับผมพาพี่พาน้องนะครับผมไปเบิ้งนะครับผมถ่ายคลิปนะครับผมมีอีกแม่สาวหนึ่งเนาะครับเนาะอีกแม่สาวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ไปเบิ้งว่าการให้ยานะครับผมเมื่อกี้เบิ้งต้นคลิปไปแล้ว
การใส่สมุนไพรบำรุงน้ำนม
นะครับ นะครับสมุนไพร
ลืมบอกมีอีกแม่หนึ่งที่ผมซื้อลูกไว้จากตาเราใส่สมุนไพรแล้วเราเลี้ยงงัวดีนะครับใส่สมุนไพรบำรุงน้ำนมนะครับผมเป็นลูก
สมุนไพร ครับผม
KF68 สีในบักขามสีเม็ดบักขามนะครับงัวตัวนั้นถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งได้นะครับรายละเอียดครับผม
ครับผม เดี๋ยวเรานำไปเบิ่งกันนะครับอยู่อีกคอกหนึ่งด้วยครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
นะครับผมผลจากการใส่สมุนไพรแล้วก็ไปเบิ่งลูกกาเลเชฟ68งามๆครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้มักแม่สาวมีอีกหนึ่งตัวครับพี่น้องนะครับผมนอกจากตัวนี้แล้ว
ครับผม ครับ
นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับผม
ครับหลังจากเบิ่งงัวยกคอกแล้วก็มาเบิ่งงัวที่ตัวผมเองซื้อไว้
ครับผม
การซื้องัวตัวนี้นั่นเกิดจากที่ตานะครับตาเจ้าของงัวเล่า
ครับ
ใส่สมุนไพรนำเป็นประจำนะครับซื้องัวมาแล้วบ่ค่อยมีนม
ครับผม
นะครับเราก็ซื้อสมุนไพรนำผมประจำมาต้มให้ต้มให้แล้ว <laughs> ซุ่มเบิ่งเต้านมจักหน่อยครับ
ครับผม
นมใหญ่นมดีนมแห้งนะครับเนื้อหนังดีนะครับผมก็เลยมาซื้อลูก
ครับผม
KF68 ตัวนี้ไว้นะครับ
อันนี้คือลูกสาว KF68 นะครับเนาะ
แม่นลูกสาว KF68 แม่กระท้อง
นะครับผม
KF31 อีก 4 เดือน เป็นพันธุกรรมที่ให้ลูกที่ลูก 6 เดือน แม่ท้อง 4 เดือนก็ต้มสมุนไพรให้แล้วก็ต้มเช้าต้มแลง
อันนี้คือคุณตาเพิ่นใส่สมุนไพรของอาจารย์ไก่เนาะครับเนาะ
แม่นครับตามมาทางพี่ก็ได้ตา
ก็คือต้มสมุนไพรนะครับ
แม่นครับ
ให้กินก็เพิ่มนะครับพลังน้ำนมครับพี่น้องนะครับผมเต้าสวยงามน้ำนมก็มาดีนะครับผมบางลูกได้กินนมเต็มอิ่มก็ที่อ้วนใหญ่ดี
เบิ่งผิวพรรณลูก
นะครับ
นะครับผิวพรรณลูกจะสมบูรณ์ผิวจะมันวาวครับขันแม่นมดี
ลูกก็
แม่นมแห้ง แม่สุขภาพดีให้เรื่องน้ำนมดีลูกก็
ครับผม
สุขภาพดีผิวมันสีเข้มสีมะขามครับผมตั้งชื่อว่าหน่อยตัวนี้ว่าน้องมะขาม
อันนี้เรื่อง
นะครับ เป็นสีออกเม็ดบักขาม เป็นลูก KF68 นะครับ อายุ 6 เดือน
6 เดือนนะครับเนาะ
อายุแค่ 6 เดือน หลังเป็นกระดานครับ หลังเป็นกระดานเลย
ครับผม
อายุ 6 เดือน ลูก KF68 อ่ะ ขยับไปหากล้องลูก ขยับไปหากล้อง ตัวนี้เป็นตัวที่เท่าไหร่กับตาชัยที่ผมมาซื้อนำ <laughs> ตัวที่ 2 นะครับ เพราะว่าเราสิเลี้ยงงัวดี ผมเอายาน้ำนมมาให้เรา เราก็เลี้ยงดี เลี้ยงดีแล้วผมก็ซื้อลูกคืนครับ
ครับผม
แต่โคมก่อนผมซื้อแม่ลูกไปเลย
ถือว่าเป็นผลงานนะครับผม เจ้า 68 นะครับผม
ตาต้มมื้อละรอบหรือต้มมื้อละสองรอบ
มื้อละสองรอบนะครับผม อันนี้คือให้
สมุนไพรบำรุงน้ำนมให้มื้อละสองรอบนะครับผิวพรรณสุขภาพงัวครับ
สมุนไพร ครับ
ตัวนี้นมสี่หัวนะครับ ขวัญกระจับดีใกล้นอกนะครับ ขวัญจับดี เนื้อหนังดี เนื้อโตดี
ครับ นะครับ พี่น้อง
แข้งขาดี สีดี ตำแหน่งนอกเหมาะสม เฮ็ดเขาเรียบร้อยนะครับ
ครับผม
นอกจากเบิ่งเรื่องการให้นมแม่แล้วก็เรื่องการให้ลูกถี่ๆ นั่นจะเป็นพันธุกรรมที่ดีสำหรับงัวแม่นี่นะครับ แม่ 2 เดือนขึ้น ขึ้นแล้วทับครั้งเดียวติดนะครับ KF31 แต่แม่บ่เปิดราคา
ครับผม
เปิดแต่ลูกครับ
อันนี้ก็คืออาจารย์ไก่เพิ่นก็มาอุดหนุนคุณพ่อเพิ่น แล้วก็พามาเบิ่งนะครับว่าพลังน้ำนมแล้วก็สมุนไพรนะครับ ที่กินแม่พันธุ์ตัวนี้กินไปนะครับ แล้วการน้ำนมนะครับ ที่พลังน้ำนมนะครับ สร้างให้ลูกได้เนื้อหนังงามขนาดนี้
จนได้มาซื้อลูกไว้
นะครับ เห็นว่าซื้อลูกไปแล้วบ่ครับ
ไหนครับ
ซื้อลูกเพิ่นแล้วบ่ครับ
ผมซื้อลูกแล้วครับ
เอานะครับ อาจารย์ไก่เพิ่นว่าซื้อลูกไว้แล้ว สำหรับผู้
เปิดราคาพร้อม
เอานะครับ สำหรับผู้มักนะครับ ผมอยากได้นำเพิ่นว่าเห็นงามจังซี่อยากได้ไปเลี้ยงนะครับ ผมจะหย่านมอีกเดือนไหน
เดือนเดียวครับ อีกเดือนเดียว
อีก 1 เดือนหย่านมเด้อพี่น้อง
สิ้นมิถุนา แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน 6 เดือนกว่าน้อยๆแล้วครับ สิจับก่อนก็ได้ครับผม
เอานะครับ
แต่ว่าใจผมอยากให้กินต่ออีกเดือนหนึ่ง
ครับ คุณพ่อนะครับ เพิ่นแบ่งให้อาจารย์ไก่เพิ่นนะครับ แม่สาวสำหรับผู้มักนำอาจารย์ไก่เพิ่นก็มาแบ่งเอานำเพิ่นไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้องนะครับ
ใบหลอดผม ครบครับ
สุดยอดครับพี่น้อง พลังน้ำนม
สูง นะครับ ยาวครับ นี่แหละสำคัญ ยาวปานรถไฟเหรอครับแม่
ผู้เลี้ยงงัวก็สิมีปัญหาเรื่องน้ำนมแม่บ่ดี ลูกบ่แตก หลังบ่แตก บ่ปัวนะครับผม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งสมุนไพรนะครับ ภูมิปัญญาบ้านเฮานะครับ
ภูมิปัญญาชาวบ้านเฮา
ภูมิปัญญา ผู้ใดสนใจก็ทักทายอาจารย์ไก่เพิ่นมาได้ว่าเพิ่นใช้น้ำยาที่เร่งน้ำนมให้งัวงามขนาดนี้นะครับ น้ำนมแม่ดีๆนะครับผม คอกใดนะครับ คลอดลูกแล้วน้ำนมบ่ดีนะครับ ผมเห็นว่างัวน้อยมันคือบ่ปัวจักเทื่อกินนมนะครับ เอาปวกปากบ่ออกจังซี่ล่ะพี่น้องนะครับ น้ำนมบ่ค่อยมาดีปานใดนะครับ ก็ถือว่าเบิ่งแม่นี่เป็นแนวทางได้ครับพี่น้องนะครับผม คุณพ่อเพิ่นก็ต้มให้กินเช้าแลงนะครับ หลายปานใดล่ะครับ เปิดไว้ 68
ตัวนี้เปิดไว้หกกว่าๆครับผม สำหรับผู้มัก
60,000 กว่าๆเองครับพี่น้อง จับหย่านมอีกเดือนหน้านี่พี่น้อง สำหรับผู้เบิ่งคลิปแล้วนะครับ อยากได้ แต่ว่าแม่ลูกเพิ่นบ่ขายเด้อครับ คุณพ่อเพิ่นว่าเก็บแม่ไว้เฮ็ดแม่บ่ให้ลูกดีปานนี้
เบิ่งการเข้าหางครับ แผ่นทางหางให้จ้าหน่อย เข้าหางงามครับ เข้าหางงาม
เบิ่งทางท้ายครับพี่น้อง
ท้าย นะครับ ท้ายลึกครับ ตัวนี้ท้ายลึกครับผม ท้ายลึก ท้ายสวย อายุ 6 เดือน
6 เดือนนะครับพี่น้อง สูง 6 กว่าๆ สำหรับผู้
120 บวก
มักอยากได้นำเพิ่น
ครับผม
ไปเลี้ยงนะครับผมคู่แม่ลูก
นะครับใบหลอดครบ งามๆ KF68 นะครับ ไม่มีตำหนิใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ส่งฟรี 100 กิโล
ส่งฟรี 100 กิโล
100 กิโลนะครับ 0816005507 นะครับ โทรก่อนได้ก่อน
0816005507 เนาะครับเนาะ
ครับผม
นะครับผม อันนี้แม่น้อยครับพี่น้อง สำหรับ
น้องมะขามครับ ชื่อ
น้องมะขามเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ครับ พลังน้ำนมนะครับผม สร้างคุณภาพงัวได้นะครับ หลายท่านว่าเลี้ยงงัวนะครับ เลี้ยงอยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับ อยากหาตัวซอยก็นี่ครับ ยาน้ำนมพี่น้อง เบิ่งลูกเพิ่นโพดแล้วพี่น้องนะครับ
จริงๆ แล้วงัวเฮาสิงาม งัวเฮาสิเก่งนี่ขึ้นอยู่กับสองอย่าง หนึ่ง พันธุกรรม
ครับผม
เลือดพ่อเลือดแม่ การให้ลูกของพ่อแม่ สอง
ครับผม
สิ่งแวดล้อมก็คือการเลี้ยงดูนะครับ การเลี้ยงดูอาหารถึง น้ำนมถึง การดูแลดีนะครับ
ครับผม
พัฒนาการจะออกมาเต็มที่แบบนี้แหละครับ
เอานะครับผม ฝากไว้พี่น้องคอกอาจารย์ไก่ด้วยครับพี่น้อง มักยาน้ำนมกับเบอร์โทรติดต่อให้นะครับ ส่งถึงบ้านนะครับเนาะ
ครับ ส่งวันเดียวถึงครับ ภาคอีสาน ถ้าภาคกลาง 2 วันครับ
ครับ ภาคอีสานนะครับ เอาวิธีการใส่ก็ต้ม แล้วก็เอาน้ำมาผสมอาหารให้กินนี่ครับ คุณพ่อเพิ่นก็ผสมนะครับ ใส่กับอาหารนะครับผม หลักการให้กินก็คือผสมอาหารเนาะ คุณพ่อเพิ่นใส่เช้าแลงเด้อพี่น้อง น้ำนมแม่ดีคักแม่นบ่พ่อ น้ำนมดีคักครับพี่น้องนะครับ พ่อเพิ่นว่าเอามาใหม่ๆ นะครับผม ลูกก็กินนมบ่พอพุ่นล่ะพี่น้องนะ นมน้อยๆ นะครับผม น้ำนมบ่หลาย
ลูกบ่ย่นเด้ ลูกจ่อยๆ เด้
เพิ่นว่าลูกก็จ่อยๆ เพิ่นว่าเอามานะครับ มาเบิ่งนะครับ ตอนนี้นะครับ ออกมาคักแล้วครับพี่น้องนะครับผม เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับผม ฝากติดตามนะครับ ยาน้ำนมอาจารย์ไก่ งัวดีมีคุณภาพของอาจารย์ไก่ สำหรับผู้มักอยากได้นำเพิ่นไปเลี้ยง ก็มาแบ่งเพิ่นเอาครับพี่น้องนะครับผม มักแม่น้อยจังซี่ เดี๋ยวจับยานมนะครับ เพิ่นก็เปิดไว้ 60,000 กว่าๆ นะครับผม
ครับผม
ลูกกาเลต KF68 นะครับผม
เข้าใกล้ๆ เบิ่งครับ งามดี ท้ายใหญ่ครับเออ
พี่น้องเบิ่ง
ท้ายใหญ่ดีครับ หนอกจับสวยครับ หนอกอยู่ตำแหน่งที่เหมาะสมครับ หนอกบ่ต่ำบ่ไหลไปทางหน้าครับผม
เอานะครับผม สำหรับผู้สนใจ สำหรับมื้อนี้ก็มาคอกอาจารย์ไก่นะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ มักแม่สาว หรือมักกลุ่มที่นะครับ เบิ่งไปก่อนนั่นแล้วนะครับ ก็ติดต่อมาเพิ่นมาได้ ท้ายคลิปฝากเบอร์จักหน่อยนะครับ
081
081
600
600
5507
5507 นะครับผม เอานะครับ คอกอยู่วาปีปทุมนะครับเนาะ
ครับ อยู่บ้านโนน ตำบลคำป้อม อำเภอวาปีปทุมนะครับ ส่วนตัวนี้อยู่ในเขตเทศบาลวาปีปทุม คันจะมากะโทรมาหาผมได้ ผมจะพาเขามาเบิ่งอยู่ในซอยจักหน่อยครับ
ครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปส่ำนี้ก็นะครับ ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผม สวัสดีครับ
อ่ะ โอเคครับตา ขอบคุณเลย